อบูญะฮัล ผู้นำชาวกุเรช ผู้ต่อต้านอิสลาม อบูญะฮัล หรือชื่อจริง อัม อิบนุฮิชาม เป็นผู้นำคนสำคัญของเผ่ากุเรชในมักกะฮ์ และเป็นศัตรูตัวฉกาจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และศาสนาอิสลาม ชาวมุสลิมเรียกเขาว่า อบูญะฮัล ซึ่งแปลว่า บิดาแห่งความโง่เขลา เพราะความดื้อรั้นในการต่อต้านศาสนา ส่วนเผ่ากุเรชเรียกเขาว่า อบูอันฮะกัม หรือบิดาแห่งปัญญา เนื่องจากความฉลาดและความสามารถในการเป็นผู้นำ เขาเป็นสมาชิกตระกูลบะนูมักซูม ตระกูลใหญ่ที่มีอิทธิพลในมักกะฮ์ มีฐานะร่ำรวยและอำนาจทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ ด้วยความทะเยอทะยานและทักษะการโน้มน้าวใจ เขาเป็นที่ยอมรับในหมู่ชาวกุเรช แต่เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มเผยแผ่อิสลาม อบูญะฮัลมองว่าศาสนานี้เป็นภัยต่ออำนาจและวิถีชีวิตดั้งเดิมของเมืองมักกะฮ์ เขาจึงกลายเป็นผู้นำคนสำคัญในการต่อต้านอิสลาม อบูญะฮัลใช้ทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางศาสนาอิสลาม เขาทรมานมุสลิมยุคแรก โดยเฉพาะผู้มีสถานะต่ำ เช่น บิลลาน อิบนูรอบะห์ ทาสที่รับอิสลาม เขาถูกลากไปในทรายร้อน และวางหินหนักทับร่างเพื่อบังคับให้ละทิ้งศาสนา แต่บิลลานยืนหยัดด้วยการกล่าวว่า อัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ นอกจากนี้เขายังมีส่วนในการทรมานครอบครัวของยาซิร โดยเฉพาะสุมัยยะห์ที่ถูกเขาทิ่มด้วยหอกจนเสียชีวิต ทำให้นางกลายเป็นชะฮีดหญิงคนแรกในอิสลาม อบูญะฮัลยังเยาะเย้ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรียกท่านว่า มูฮัมหมัดผู้ถูกสาป และพยายามทำอิสลามดูต่ำต้อย ไม่เพียงเท่านั้น อบูญะฮัลยังรบกวนท่านนบีขณะที่ละหมาดที่กาบะห์ เช่น นำเครื่องในสัตว์มาวางบนหลังของท่านขณะสุญูด ซึ่งท่านหญิงฟาติมะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮา บุตรสาวของท่านนบีต้องมาช่วยนำออก นอกจากนี้เขายังผลักดันให้มีการคว่ำบาตรเผ่าฮาชิมและมุสลิม บังคับให้พวกเขาอาศัยอยู่ในหุบเขาชิอบีตอลิบเป็นเวลา 3 ปี ซึ่งทำให้มุสลิมเผชิญความยากลำบากอย่างมาก และก่อนการอพยพไปมะดีนะห์ อบูญะฮัลวางแผนลอบสังหารท่านนบี โดยให้เผ่าต่างๆส่งตัวแทนมาร่วมกันลงมือ เพื่อกระจายความรับผิดชอบ แผนนี้ล้มเหลว เมื่อท่านนบีได้รับคำเตือนจากอัลลอฮ์ให้อพยพ จุดจบของอบูญะฮัลมาถึงในสงครามบาดัร ปีที่2หลังจากฮิจเราะห์ เขานำกองทัพกุเรช 1,000 คน เข้าสู้รบกับมุสลิมเพียง 313 คน มั่นใจในจำนวนที่เหนือกว่า เขาปฏิเสธข้อเสนอของผู้นำกุเรชบางคนที่ต้องการถอนทัพ โดยยืนการว่าจะกำจัดมุสลิมให้สิ้นซาก แต่ในสงครามนี้ อบูญะฮัลถูกสังหารโดยมุสลิม2คนจากเผ่าอันซอรคือมูอาช อิบนูอัม และมูไอวะ อิบนูอัม หรือในบางบันทึกคืออับดุลลอฮ์ อิบนูมาซูด ซึ่งตัดคอเขาขณะบาดเจ็บ การตายของเขาเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของมุสลิม และทำให้เผ่ากูเรชสูญเสียผู้นำคนสำคัญ การต่อต้านของอบูญะฮัลกลับทำให้มุสลิมเข้มแข็งขึ้น ความอดทนของมุสลิมยุคแรกอย่างบิลลาลและสุมัยยะห์กลายเป็นตัวอย่างของความศรัทธา การตายของเขาในสงครามบาดัรเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในประวัติศาสตร์อิสลาม และทำให้อำนาจของชาวกุเรชอ่อนแอลง ในมุมมองของชาวกุเรช เขาอาจเป็นผู้นำที่ปกป้องประเพณีและผลประโยชน์ของเผ่า แต่ในบันทึกของมุสลิม อบูญะฮัลเป็นสัญลักษณ์ของความหยิ่งยโส และการปฏิเสธความจริง แม้ว่าบางครั้งเขาอาจรู้ในใจถึงความถูกต้องของอิสลาม แต่ความเย่อหยิ่งและความกลัวการสูญเสียอำนาจทำให้เขายังคงต่อต้าน อบูญะฮัลจึงเป็นตัวอย่างของผู้นำที่มีความสามารถแต่ใช้ในทางที่ผิด จุดจบของเขาในสงครามบาดัรไม่เพียงเป็นชัยชนะของมุสลิม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะของความจริงเหนือความอยุติธรรมในประวัติศาสตร์อิสลาม